เวชระเบียน คือจุดตายของนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่ ซึ่ง ในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้เป็นวันสุดท้าย ที่แพทยสภา กำหนดให้ โรงพยาบาลตำรวจ และแพทย์ผู้รักษานักโทษ ชายทักษิณชินวัตร ได้ส่งรายงานการรักษา ให้กับแพทยสภา รายงานการรักษานั้น ภาษาหมอเขาเรียกว่า เวชระเบียน กระบวนการการรักษาเป็นอย่างไรรักษาด้วยวิธีการใดให้ยาตัวใดซึ่งต้องส่งให้แพทยสภาเพื่อดูว่า เป็นการรักษาพยาบาลตรงตามที่กรมราชทัณฑ์ได้แถลงไว้ว่า นักโทษชายทักษิณ ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายจากโรงพยาบาลตำรวจ กลับไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้เพราะ มีอาการป่วยขั้นวิกฤต หากเคลื่อนย้ายนักโทษชายทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจ อาจเสียชีวิต ได้ทุกเวลา เขาจึงอยากรู้ว่า คำแถลงของ กรมราชทัณฑ์ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ มันตรงกับข้อมูลในการรักษาพยาบาลของหมอหรือตรงกับเวชระเบียนหรือไม่ นี่คือ ความน่าสนใจของกรณีนี้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็จับตาดูว่า แพทยสภา หากได้รับ รายงานการรักษาของ นักโทษชายทักษิณจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วจะทำอย่างไร แต่ กลับมีข่าวลือ ที่แพร่ออกไป ทั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งในโรงพยาบาลตำรวจ ลือกันว่ามีอีโม่ง ที่มีที่ทำงานอยู่ข้างสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ออกคำสั่ง ไปที่ผู้มีอำนาจเหนือโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ให้ส่ง เวชระเบียนการรักษานักโทษ ทักษิณชินวัตร ไปให้กับแพทยสภา คำถามที่พี่น้องประชาชน อยากรู้ อยากทราบก็คือว่า หาก โรงพยาบาลตำรวจ ไม่ส่ง เวชระเบียนหรือรายงานการรักษาพยาบาลนักโทษทักษิณไปให้แพทยสภาตามคำสั่งของแพทยสภาแล้ว ประชาชนอยากรู้ว่า แพทยสภาจะทำอย่างไร แพทยสภาจะมีมาตรการอย่างไรในการจัดการเอาเวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจมาให้ได้ ถ้าโรงพยาบาลตำรวจไม่ยอมส่งเวชระเบียนให้กับ แพทยสภา เรื่องนี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร เพราะ เท่ากับว่า คำสั่งของแพทยสภา ก็เหมือนกับกระดาษชำระ มีไว้ใช้แล้วก็ทิ้ง ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาแพทย์ ในประเทศไทยได้ เป็นองค์กรที่แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจไม่ ต้องปฏิบัติตาม ได้อย่างนั้นหรือ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังสนใจ ดังนั้นเราก็ต้องมาให้กำลังใจแพทยสภาว่า ถ้า โรงพยาบาลตำรวจ ไม่ยอมส่งเวชระเบียนให้กับแพทยสภา แพทยสภาจะทำอย่างไร และ ดูกันต่อไปว่า คำสั่งของอีโม่งที่มีสำนักงานอยู่ใกล้ๆกับสะพานชมัยมรุเชษฐ์จะมีความศักดิ์สิทธิ์จนทำให้ ไม่มีใครกล้าส่งเวชระเบียนของนักโทษ ทักษิณชินวัตรให้กับแพทยสภา น่าจับตาดูมากนะครับเพราะเวชระเบียนคือจุดตาย เวชระเบียนคือข้อพิสูจน์ว่า ทักษิณในขณะที่ เป็นนักโทษนั้น ป่วยจริงป่วยปลอมหรือป่วยทิพย์นี่คือ จุดพลิกผันที่สุดที่จะนำทักษิณกลับไปติดคุกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่